สำหรับในการทดสอบวัสดุเนี่ยถ้าเป็นงาน คืออย่างของกรมชลนะครับมันจะมีอยู่2งานด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือเป็นงานจ้างเหมา คือจ้างเหมาทั้งโครงการเลย กับอันที่สองนะครับงานดำเนินการเองก็คือเป็นงานที่กรมนะครับที่มีเครื่องจักรนะครับในการดำเนินการเอง ทีนี้ส่วนใหญ่นะครับถ้าอย่าง คนที่อยู่นอกวงการเนี่ยก็จะสัมผัสเราในรูปแบบลักษณะของงานจ้างเหมา
อืม
งานจ้างเหมาเนี่ยก็หมายความว่าเราจ้างนะครับบริษัท เราจ้างผู้รับจ้างเนี่ยไปดำเนินการไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างหลักๆก็จะเป็นงานก่อสร้างในเรื่องของงานคอนกรีตแล้วก็งานดิน ทีนี้ในเรื่องของการทดสอบในวัสดุเนี่ยนะครับอันนี้เราคุยกันนะครับให้ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันนะครับมันจะแบ่งกันไปสองกลุ่มด้วยกันนะครับก็คือกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยก่อนที่ดำเนินการก่อสร้างเนี่ยนะครับ ทางผู้รับจ้างเนี่ย นะครับจะต้องเอาตัวอย่างไปทดสอบทั้งหมดเลย ทีนี้เราก็ต้องไปดูในแนบท้ายสัญญานะครับว่า มันจะมีรายการในการทดสอบอยู่ว่าปูนเหล็ก ถ้าเป็นคอนกรีตใช่ไหมก็จะมีปูน ทรายหิน เหล็กอันนี้ต้องไปทดสอบถ้าเป็นงานถนนก็จะต้องทดสอบ ก่อนดำเนินการก่อสร้างนะครับก็ตามแบบเลยครับก็จะมีในเรื่องของดินถม วัสดุคัดเลือก รองพื้นทางลูกรังพื้นทาง ตัวนี้จะต้องไปทดสอบก่อนทีนี้การทดสอบเนี่ยมันจะเป็นไปตามสเปค นะครับสเปค ว่าผ่านหรือไม่ผ่านคือทุกรายการนี้ต้องผ่านก่อนที่จะไปลงงานก่อสร้าง ทีนี้ในระหว่างการก่อสร้าง มันก็จะต้อง test นะครับอะไรบ้างในระหว่างการก่อสร้างก็คือในการควบคุมถ้าเป็นคอนกรีต นะครับก็มีการ test slump มีการเก็บลูกปูนเนี่ยนะครับ หรือแท่งคอนกรีตเนี่ยมันจะเก็บ2แบบด้วยกันมันก็จะเก็บ2แบบด้วยกันนะครับเก็บอันที่หนึ่งก็คือเก็บแบบถ้าของกรมชลเนี่ยก็จะ2แบบก็คือแบบ cylinder กับแบบ cube ถ้าแบบ cylinder เนี่ยก็ ข้อดีของมันเนี่ยก็คือกดแล้วมันได้ค่าเลยเพราะส่วนใหญ่แบบกรมชลเนี่ย มันจะมี strength สามมาตรฐานอยู่3อันนะครับอันที่หนึ่งคือน้อยกว่า140 KSC ที่28วันทรงกระบอกเนี่ยมันจะเป็นงานดาด175 KSC ที่ทรงกระบอกที่28วันเนี่ยจะเป็นงานคอนกรีตงานอาคาร ส่วน210เนี่ยจะเป็นงานที่จะต้องการกำลังสูงหน่อยพวกอาคารขนาดใหญ่สักนิดหนึ่ง ส่วนใหญ่มันจะแบ่ง3เกรดเดี๋ยวนี้มันจะมีเพิ่มขึ้น240ทีนี้ในการเก็บลูกปูนเนี่ยเราสามารถ เก็บได้ทั้งแบบ cylinder แล้วก็แบบ cube แต่ของตรงทรงกระบอกเนี่ยข้อเสียนะครับมันต้องมีการ cap หัว แคปตัวกำมะถัน ซึ่งมันจะใช้เวลาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวกำมะถันเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อเจ้าหน้าที่ แต่เห็นในคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีตัว แคปหัวที่เป็นยาง เสร็จคิ้วเนี่ยมันดีหน่อยนะครับคิ้วเนี่ยมันดีหน่อยก็คือว่า
อืม
มันเก็บแล้วเนี่ย มันใช้ด้านที่เรียบเนี่ยพลิกแล้วก็กดได้เลย แต่ว่าข้อเสียคือมันต้องไปแปลงค่า ซึ่งไอ้ที่เราใช้ 0.83 อะไรนะ 833 cylinder นะครับถ้า 0.833 คิวถูกไหมครับ แต่ของกรมชลเนี่ยเขาจะใช้ เราเรียกว่า สมการในการ calibrate นะครับเขาได้จากการเก็บแท่งลูกปูนเนี่ยมาเป็นพันๆเลย ก็จะแบ่งออกเป็น3 4 4กลุ่มด้วยกัน หินย่อยเบอร์1หินย่อย นิ้วครึ่ง เบอร์1 3/4 3/8แบบย่อยขนาดนี้เลยนะ ในการที่จะแปลงค่า โอเค ประมาณนี้ก่อนไหมฮะ